สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้บูนสามวาพาท่านมาชม เหรียญหลวงพ่อทองคำ วัดไตรมิตรนะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรก ปี สองสี่เก้าเก้า นะครับ เหรียญรุ่นนี้มีทั้งเนื้อทองเหลือง เนื้อเงิน แล้วก็เนื้อเงินลงยานะครับ ส่วนเนื้ออื่นเนี่ยก็ยังไม่เคยเห็นนะครับ เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญที่สร้างเป็นเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อทองคำวัดไตรมิตรนะครับ วัดไตรมิตรเนี่ยก็เดิมชื่อวัดสามจีนนะครับ สร้างประมาณปี สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ แล้วก็มีความชำรุดทรุดโทรม แล้วก็เพิ่งบูรณะเนี่ย ในช่วงปี สองสี่แปดศูนย์ นะครับ โดยสมเด็จพระวรรณรัตน์เฮงเนี่ยได้พระราช ได้ ตั้งชื่อใหม่นะครับ ได้เปลี่ยนชื่อใหม่ให้เป็นชื่อว่าวัดไตรมิตรวิทยารามนะครับ เดิมชื่อวัดสามจีน ก็มีตำนานวัดสามจีนเนี่ยที่เยาวราชนะครับ แล้วก็หมายถึงว่ามี คนจีนสามคนเนี่ยร่วมกัน สร้างหรือ บูรณะขึ้นมานะครับ แล้วก็ มีการปรับปรุงเนี่ยช่วงปี สองสี่แปดศูนย์ แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นวัดไตรมิตร โดยหลวงพ่อทองคำเนี่ย มีการอัญเชิญมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่งแล้วนะครับ ในหลวงรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยท่านได้ ให้ อัญเชิญพระพุทธรูปจากสุโขทัยหรือจากหัวเมืองต่างๆเนี่ยลงมายังกรุงเทพมหานครนะครับ แล้วก็มีหลวงพ่อทองคำเนี่ยตอนนั้นเนี่ยยังไม่ทราบว่าเป็น เป็นเนื้อทองคำนะครับ ยังมีปูนพอกมา แรกๆก็ไปอยู่ที่วัดเขาบอกไปอยู่ที่วัดพญาไกรนะครับ แล้วก็ตอนหลังเนี่ย ก็ได้อัญเชิญมาไว้ที่ วัดไตรมิตรนะครับ ก็ตอนนั้นก็ยังไม่ทราบว่าเป็นพระเนื้อทองคำนะครับ จนมาอยู่ก็ยังไม่มีวิหารให้ท่านประดิษฐานนะครับ ก็ทางวัดก็ได้สร้างเพิงสังกะสีเนี่ยไว้ข้างๆ พระอุโบสถ นะครับ แล้วก็ปี สองสี่จนถึงปี สองสี่เก้าเจ็ด นะครับ ทาง วัดเนี่ยก็ได้สร้างวิหารสองชั้นเนี่ย เสร็จนะครับ ก็เลย จะอัญเชิญหลวงพ่อทองคำเนี่ยขึ้นประดิษฐานที่ ที่วิหารที่สร้างใหม่เป็นวิหารสองชั้นนะครับ ซึ่งสูงทีเดียวนะครับ ก็ต้องมีการที่จะชักลอกโดยใช้เชือกเนี่ย ดึงขึ้นไปนะครับ ซึ่งสมัยนั้นเนี่ยก็ยังไม่มีเครื่องมือที่ทันสมัย นะครับ ตอน สองสี่เก้าแปด เนี่ยครับ ก็ได้อัญเชิญขึ้นไป แต่ว่า มีปัญหาก็คือว่าน้ำหนักของหลวงพ่อทองคำเนี่ยมีน้ำหนักมากนะครับเชือกที่ ชักลอกขึ้นไปเนี่ยก็เกิดขาด และวันที่อัญเชิญเนี่ยก็ เป็นวันที่มีฝนตกด้วยนะครับ แล้วก็เชือกขาดเนี่ยองค์พระก็กระแทกพื้นแต่ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ ทำกับทำให้ปูนที่พอกองค์ท่านเนี่ยกระเทาะ จน พระ สมัยนั้นนะครับก็คือท่านเจ้าอาวาสก็คือพระ วีรธรรมมุนีนะครับ พระวีรธรรมมุนี ท่านก็ไปเดินสำรวจในคืนวันที่ ยี่สิบห้า พค สองสี่เก้าแปด เนี่ย คืนที่อัญเชิญไม่สำเร็จเนี่ยนะครับ วันที่อัญเชิญไม่สำเร็จเนี่ยคืนนั้นเนี่ยท่านก็เลยลงมาสำรวจตรวจสอบดูว่าท่านก็รู้สึกจะมีความกังวล ก็เลย ได้มาตรวจสอบตอนกลางคืนนะครับก็พบว่าปูนที่พอกองค์พระตรงพระอุระเนี่ยแตกกระเทาะ เห็นเนื้อในนะครับเป็นทองแต่ว่าก็ยังไม่ทราบว่าเป็นทองคำหรือเปล่านะครับ ก็ เลยเห็นว่าเป็นเอ๊ะข้างในเนี่ยมีเนื้ออีกชั้นหนึ่งซึ่ง ไม่ใช่ปูนพอกองค์พระเนี่ยไม่ใช่เนื้อ จริงของพระหลวงพ่อทองคำนะครับจึงให้ช่วย จึงให้พระเนรเนี่ยช่วยกันกระเทาะออกให้หมดนะครับ เลยเห็นเนื้อในของ องค์ท่านหลวงพ่อทองคำเนี่ยเป็นทองนะครับแต่ก็ยังไม่ทราบว่าเป็นทองคำแล้วก็ ปี พอ เดือนอีกไม่กี่วันถัดมานะครับท่านก็เลยให้ทางผู้เชี่ยวชาญเนี่ย จากกรมศิลป์เนี่ยมาตรวจสอบนะครับว่า เป็นเนื้อทองนะครับเขาเรียกเนื้อทองคำเนื้อเจ็ดนะครับ น้ำสองขาเนี่ยเขาไม่ไม่ทราบว่า <laughs> หมายความว่าอย่างไรนะครับเขามีคำอธิบายค่อนข้างยาวนะครับ ก็ ก็ทราบว่าเป็นเนื้อทองคำเนื้อเจ็ดซึ่ง ถ้าบอกว่าทองคำเนี่ยทางสมัยโบราณเนี่ยจะเรียกเป็นเนื้อ เนื้อหนึ่งเนื้อสองเนื้อสามไปถึงเนื้อเก้านะครับถ้าเป็นทองเนื้อเก้าเนี่ยจะเป็นทองที่ค่อนข้างที่จะมีเปอร์เซ็นต์ทองสูงสุดนะครับคราวนี้ทองเนื้อเก้าเนี่ยจะอ่อนนิ่มเกินไปที่จะสร้าง พระพุทธรูปนะครับก็ถือว่าทองเนื้อเจ็ดเนี่ยก็ถือว่าเป็นทองคำที่ค่อนข้างจะ มีเปอร์เซ็นต์ทองคำสูงแล้วนะครับถึงจะสร้างเป็นพระ ที่มีความแข็งแรงพอสมควรได้ แล้วก็ แล้วก็ได้พอ พอทราบว่าเป็นเนื้อทองแล้วเนี่ยคราวนี้ก็การจะการการจะเคลื่อนย้ายเนี่ยจะชักลอกเนี่ยก็ยัง ก็ยังลำบากอยู่นะครับเพราะว่ามีความหนักก็เลยทางทางวัดเนี่ยก็เลยให้กระเทาะปูน ที่พอกอยู่ใต้ฐานเนี่ยออกให้ให้ พระเนี่ยเบาลงนะครับก็ได้พบ ความรหัสสำคัญนะครับ เรียกว่า ไอ้เนี่ยความลึกความลับเคล็ดลับนะครับ สำคัญก็คือว่า องค์พระเนี่ย สามารถถอดออกได้เป็นเก้าชิ้นนะครับมีกุญแจสลักเนี่ยถอดเป็นชิ้นๆได้นะครับทางวัดก็เลย สามารถที่จะถอดหลวงพ่อทองคำเนี่ยออกสัก สี่ห้า ชิ้นนะครับไม่ได้ถอดออกหมดเพื่อที่จะเคลื่อนย้ายองค์หลวงพ่อเนี่ยขึ้น ขึ้นวิหารชั้นสองได้อย่างไม่ยากนักนะครับ แล้วก็ จึงได้อัญเชิญขึ้นชั้นสองได้สำเร็จนะครับเมื่อปีสองสี่เก้าแปด แล้วทางวัดก็ได้จัดพิธีสมโภชนะครับ เมื่อวันศุกร์ที่ยี่สิบสี่กพสองสี่เก้าเจ็ดนะครับ แล้วก็ได้จัดสร้างเหรียญที่ระลึกนะครับ ไม่ใช่เก้าเจ็ดเก้าเก้านะครับจัดงานสมโภชเนี่ยสองสี่กุมภาสองสี่เก้าเก้านะครับ จัดงานสมโภช เป็นที่ระลึกนะครับได้จัดสร้างเหรียญที่ระลึกเป็นรุ่นแรกเนี่ย ก็คือเหรียญสามเหลี่ยมนี้นะครับก็คือเหรียญ เหรียญที่หนึ่งที่สองเนี่ยนะครับสร้างปีสองสี่เก้าเก้า ซึ่งจะเป็นพิมพ์นี้นะครับเป็นพิมพ์ยุคแรกนะครับสอง สองเหรียญแรกเนี่ยที่เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ จะเป็นยุคแรกพิมพ์แรกนะครับเป็นมีทั้งเนื้อเงินเนื้อทองเหลือง แล้วก็ จัดพิธีพุทธาภิเษกนะครับอัญเชิญพระเกจิดังๆในยุคนั้นมาก็ได้แก่หลวงพ่อจง หลวงปู่นาคหลวงพ่ออั้นวัดพญาตหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับหลวงปู่นาควัดระฆังหลวงพ่ออั้นวัดพญาตหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม นะครับหลวงพ่อโดวัดนามาตูมเป็นต้นนะครับ จน มาถึงบัดนี้เนี่ยก็มีการสร้างเหรียญต่อเนื่องกันเรื่อยๆมานะครับก็มี ยังใช้พิมพ์ทรง เดิมอยู่เหมือนกันนะครับยุคต่อๆมาก็จะเป็นเหรียญเนี่ยนะกระไหลทองเนี่ยนะครับ ถัดมาอีกสองเหรียญนะครับซึ่งก็มีเป็นคนละพิมพ์กันแล้วนะครับ อันนี้เราจะมาดูว่าเหรียญรุ่นแรกสองเหรียญ นะครับมีความแตกต่างกันอย่างไรส่วนเหรียญยุคต่อมาเนี่ยก็เป็นเหรียญที่ยุคหลังนะครับ แล้วก็ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เนี่ยในหลวงในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับก็ได้พระราชทานนามว่าพระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากรนะครับ แล้วก็ได้มีการสร้างวิหาร ต่อมานะครับจนเป็นวิหาร ทางวัดก็ได้สร้างวิหารเมื่อปีสองสี่ สองห้าสี่เก้านะครับเป็นวิหารใหญ่ที่ประดิษฐานหลวงพ่อทองคำในปัจจุบันนี้นะครับ อันนี้ก็มาชมเหรียญ นะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ เหรียญรุ่นแรกเนี่ย จะมีทั้งเนื้อเงินเนื้อเงินลงยาและก็เนื้อทองเหลืองเนี่ยนะครับ เข้าใจว่าน่าจะเป็นบล็อกกระสาบนะครับ บล็อกกระสาบบล็อกที่โรงกระสาบสร้างนะครับ สองเหรียญเนี่ยจะเป็นบล็อกเดียวกันเลยนะครับ สังเกตหูเหรียญนะครับไอ้ห่วงนะครับห่วงเนี่ยบล็อกกระสาบเนี่ยห่วงจะลีลีอย่างนี้นะครับ และการปั๊มเนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะเรียบนะครับ ด้านหลังเนี่ยจะเป็น เรียบตึงนะครับเป็นลักษณะนี้นะครับ มีความแตกต่างกันนะครับเพราะว่าการปั๊มทั้งสองเหรียญเนี่ยพอปั๊มไปนานๆเนี่ยเกิด นี่นะครับที่ซอกแขนเนี่ย มีเนื้อเกินขึ้นมานะครับ แล้วก็การปั๊มเนี่ยกระแทกเนี่ย ขอบเหรียญเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับบางเหรียญก็เป็นบางเหรียญก็ไม่เป็น แต่ว่ารุ่นแรกเนี่ย ทาง หน้าตักของท่านนะครับจะชิดเส้นเนี่ยนะครับจะชิดเส้นและบางองค์เนี่ยก็มีการกระแทก เลยเส้น นะครับเลยเส้นออกไปเนี่ยทำให้ ขอบเหรียญเนี่ยมีเป็นเหมือนรอยหน้าตักนะครับ เนี่ยเหมือนรอยหน้าตักเกินเข้าไป รุ่นแรกต้อง ต้องหัวเข่าของหลวงพ่อเนี่ยชิดเส้นเลยนะครับ เนี่ยชิดเส้นเหมือนกัน บางทีกระกระแทกเหรียญกระแทกเนี่ยบางทีกระเจื้อนไปทางซ้ายบ้างทางขวาบ้างนะครับเนี่ย อันนี้เข่า เข่าซ้ายของท่านนะครับขององค์พระเนี่ยจะเหลื่อมมาทาง เส้น แต่นี้ไม่ไม่ไม่เป็นไร อันนี้ทางเข่าขวานะครับเหรียญเนี่ยเข่าขวาจะเหลื่อมมาทางเส้นก็จะสลับ แล้วแต่แรงกระแทกแล้วก็ เหรียญ เหรียญเนี่ยจะมีเหมือนสามขอบเลยนะครับ ขอบเนี่ยอาจจะการตัดขอบเนี่ย อาจจะมี อันนี้จะเป็นสองขอบอันนี้จะเป็นสามขอบ เนี่ยมีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าถ้าเหรียญเงินเนี่ยจะมีความคมชัดมากนะครับจะเห็นร่องรอยอย่างเนี้ยรอยที่ฐานเนี่ย จะเป็นคลื่นๆแบบนี้นะครับของแท้ แต่เหรียญนี้ใช้มานะครับตัวหนังสือหายหมดเลย นะครับ แล้วก็องค์พระเนี่ยจะมีความเป็นคลื่นๆแต่ว่าเหรียญ เนื้อทองเหลืองเนี่ยอาจจะมองไม่เห็น ไม่เหมือนเหรียญเงินนะครับถ้าเหรียญเงินเนี่ยจะเห็นชัด แล้วก็ใบหน้าท่านจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ เม็ดพระศกต้องชัดๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็เส้นพระศอต้องมีอย่างนี้นะครับเป็นคลื่นๆแล้วแต่การกระแทก ตรง ในซอกแขนนะครับก็อันนี้จะปั๊มบล็อกแรกๆเนี่ยปั๊มครั้งแรกๆจะไม่มีเนื้อเกินอยู่ข้างในนะครับ พอปั๊มไปมากๆก็มีเนื้อเกิน อาจจะเรียกว่าเป็นบล็อกสอง บล็อกที่มีเนื้อเกินเนี่ย จะเป็นบล็อกสองก็ได้นะครับเพราะว่าความ ความละเอียดเนี่ยจะสู้ บล็อกแรกไม่ได้นะ แล้วก็ที่นิ้วเห็นไหมฮะฝ่าพระบาทของพระเนี่ย ที่นิ้วเท้าเนี่ยนะครับจะโอ้โหละเอียดเลยนะครับบล็อกนี้ ผมเรียกเป็นบล็อกแรกแล้วกัน เนี่ยจะมีความลึกลงไปนะครับที่ฝ่าเท้า แต่เนี่ยจะไม่ค่อยลึกเท่าไหร่แต่อาจจะเกิดจากการใช้ก็ได้นะครับ ปั๊มไปปั๊มมาแล้ว มีความแตกต่างกันนะครับหรืออาจจะเป็นคนละบล็อกก็ได้ ก็ถือว่าเป็นเหรียญยุคเดียวกันนะครับสองเหรียญนี้ ถ้าเป็นเหรียญ เนื้อกระไหลทองเนี่ยน่าจะเป็นยุค ยุคหลังและผมว่าน่าจะเป็นยุคหลัง เพราะว่าความเก่าก็ไม่ไม่ถึงยุคนะครับ ดูเนื้อกระไหลก็ทราบแล้วนะครับว่าไม่ถึงยุค แล้วก็อุณาโลมนะครับก็จะมี เส้นซ้อนแล้วแต่การปั๊มนะครับ แล้วก็หัวของตัวม้วนเนี่ยนะครับหัวอุณาโลมเนี่ยที่ม้วนเนี่ยจะไม่ไม่กลมนะจะเป็น เหลี่ยมหน่อยๆนะครับ แล้วก็มีเส้นพื้นเนี่ยมันจะ เป็นมีผิวผิวบล็อกเนี่ย ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับซึ่ง นะครับหัวหัวหัวตัวอุณาโลมก็เป็นทำนองเดียวกันนะครับทั้งสองบล็อก เอ้ยทั้งทั้งสองบล็อกเนี่ยสองเหรียญเนี่ยนะครับ ตัวตัดเนื่องจาก ก็เป็นตัดฉีกนะครับเนื่องจากการ เหรียญหนึ่งใช้เนี่ยก็เลยมองไม่ชัดนะครับในการเปรียบเทียบเนี่ย แต่ก็ใกล้เคียงกันนะครับ เหรียญทางขวาเนี่ยจะเป็นเห็นชัดเจนว่าการตัดเนี่ย จะเป็นรอยตัด ที่มีการฉีกหักนะครับ ต้องย้ายอันนี้มาถึงชัดๆ นะครับก็เป็นการฉีกหัก ตัวตัดก็ น่าจะเป็นคนละบล็อกกันนะครับไม่เหมือน ไม่เหมือนกัน ขออภัยครับ นะครับตัวตัดก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับก็เป็นตัดฉีก ใกล้เคียง เป็นคนละบล็อกนะครับ อืม ใช้ iPad ที่มันใหญ่ไป นะครับ เหรียญหนึ่ง หนาบางไม่เท่ากันนะ นะครับก็เป็นการชม นำให้ท่านชมโดยสังเขปนะครับวันนี้ ถ้าดูเหรียญ รุ่น ถัดมาแล้วเนี่ยก็ จะมีความแตกต่างกัน ค่อนข้างเยอะนะครับ สองเหรียญนี้ก็คนละยุคกันอีกอะผมว่า นะครับมีหน้าหน้าหน้าก็จะเริ่มเพี้ยนไปเหรียญ เหรียญซ้ายเนี่ยนะครับก็ จะยุคต่อมานะครับพอมาเหรียญขวาเนี่ยก็เริ่มที่จะใหม่ขึ้นนะครับ พระรุ่นใหม่ๆเขาก็ยังสร้างล้อพิมพ์เก่าอยู่นะครับ แต่ว่าสองเหรียญนี้ด้านหลังจะเหมือนกันเลย นะครับเป็น เป็นการปั๊มที่ มีกระแส ผิวเนี่ย แบบเดียวกัน นะครับ มีเส้นมีเสี้ยนเนี่ยเหมือนกันเลยมี เส้นศาสตร์ลงสองข้างนะครับอันนี้ก็เป็นเหรียญยุคใหม่นะครับ บางทีก็บอกโอ้โหทำไม เหมือนกันเลย ถ้าดูเพลินๆนึกว่าเหมือนกันเลยนะครับ แต่ไม่ใช่นะครับ เหรียญ ยุคแรกก็ เป็นเนื้อที่ค่อนข้างเก่านะครับ ยุคหลังก็จะเนื้อค่อนข้างใหม่ แล้วก็พิมพ์ทรงก็ไม่เหมือนนะครับ วันนี้บุญสามวาก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชม เพื่อนๆก็จะได้รู้จักเหรียญ หลวงพ่อทองคำรุ่นแรกนะครับ และเป็นแนวทางในการเช่าหาต่อไป วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ วันหน้าจะนำพระดีๆมาให้ท่านชมต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ